ครับเรามาอยู่ป่าชายเลนครับวันนี้นี่ครับ มาหาปูครับ เดี๋ยวรอ ติดตามรับชมครับว่าวันนี้เราจะได้กันกี่ตัวครับ วันนี้มาคนเดียวครับ ชายเดียวครับวันนี้ ครับบรรยากาศป่าชายเลน ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยว ติดตามรับชมครับว่าเราจะได้กี่ตัววัน ตอนนี้เราได้เจอปูอีกตัวนะครับเดี๋ยวดูครับจะโตหรือเปล่า รอสักครู่ วันนี้เจอแต่ละรูครับ อยู่ในหลากทั้งนั้นเลยครับ มีตัวครับ มี นี่ครับเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กครับ นี่ครับตาม มาแล้วครับ โอ้ตัวโตเลยครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่ครับตัวสวยเลย นี่ครับ หนีบ หนีบขออยู่เลยครับ ปูดำแท้ครับอย่างนี้ แน่นเปี้ยครับ นี่ครับ การหาปู ดำหรือปูทะเลครับ นี่ครับ เอายากมาครับตัวนี้ ยี่สิบนาทีแล้วครับยังเอาไม่ออก เกี่ยวจะติดแล้วตัวน่าจะโตครับ เดี๋ยวรอ ดูครับจะโตแค่ไหนครับ นี่ครับ ติดหลักไหมเนี่ย กดหน่อย เอายากมาครับ รูมัน ย้อนกลับไป มันเกี่ยวติดครับแต่เอาไม่ออก มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ ตัวกำลังสวยครับ ได้แล้ว นี่ครับ โอ้ยกว่าจะได้ครับ เห็นเอาเหนื่อยเลยครับตัวนี้ เหนื่อยมาก นี่ครับแน่นเปรี้ยครับ หวานเจี๊ยบเลยตัวนี้ครับ